ลูกชายป๋ากิ๊กเผยความจริงที่ไม่มีใครรู้หลังขอแยกห้องเปาวลี ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเปา เปาวลี นักร้องลูกทุ่งเคยประกวดเพลงลูกทุ่งหลายเวที ต่อมาได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์มให้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง โดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์และทราบกันดีว่า เปา เปาวลีและเอิร์ธกาญจน์ กิจเจริญ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับทายาทป๋ากิ๊กเกียรติ กิจเจริญไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2562 หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี และรวมแต่งงานก็ 12 ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววไม่มีทายาท ต้องบอกว่าล่าสุดลูกชายป๋ากิ๊กนั้นก็เกินทน ล่าสุดได้มาเผยความจริงที่ไม่มีใครรู้กลางรายการ หลังขอภรรยาเปา เปาวลีแยกห้องนอน โดยทั้งคู่ได้มาออกรายการเกลือวันเดอร์ ในชื่อตอนเกิดอะไรขึ้น เมื่อเอิร์ธขอเปาแยกห้องและช่วงหนึ่งในรายการ ก็ได้เล่าถึงสาเหตุการแยกห้องกับเปา เปาวลี ว่า คือเราแยกห้องเพราะว่าห้องนอนมันนอนด้วยกัน แต่แยกห้องเสื้อผ้า เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเขาต้องมีพื้นที่ แต่เขาก็ไม่เคยเก็บเสื้อผ้ากองเป็นสุ่มๆไว้ อันนี้ใส่บ้างไม่ใส่บ้างสุ่มๆกันไว้ก่อน บางทีมันมีกองเยอะไงเราก็ต้องเอาไม้เขี่ยก่อนว่ามีงูหรือเปล่า ตอนนี้หน้าฝนด้วย ไม่รู้งูเห่ามันจะเข้ามาหรือเปล่า ด้านเปาวลีตอบว่า ก็เวลาเราต้องรีบไปทำงาน บางครั้งตื่นเช้าเราต้องบินไปทำงาน บางครั้งเราไม่ได้เก็บเพราะต้องเตรียมตัว fitting ชุดอะไรอย่างนี้ ชุดไหนที่เราเอามาลองยังไม่ถูกใจก็กองไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาค่อยเคลียร์อีกที ฝั่งเอิร์ธจึงตอบว่าแต่ไม่เคยเคลียร์นะ พร้อมกับขำพร้อมกัน